ในครั้งอดีตสมัยก่อนพุทธกาล ที่ดินแดนชมพูทวีปยังมีมหานครใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองมาหลายยุคหลายสมัย นั่นคือกรุงพาราณสี ผู้ที่ครองกรุงพาราณสีก็คือพระเจ้าพรหมทัต พระองค์ปกครองบ้านเมืองด้วยความเป็นธรรม ประชาราษฎร์ในแว่นแคว้นของพระองค์นั้นล้วนอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า วันหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตเสด็จออกประพาสนอกเมืองพร้อมด้วยเหล่าทหารที่ติดตามไปดูแลพระองค์จำนวนหนึ่ง เมื่อเสด็จมาจนถึงชายป่าพระองค์ก็ได้ยินเสียงร้องเพลงอันแสนไพเราะ ดังแว่วมาจากในป่าไม่ไกลจากที่พระองค์ประทับอยู่นัก นั่นเป็นเสียงของผู้ใด ทำไมถึงได้ไพเราะจับใจข้าเช่นนี้ พระเจ้าพรหมทัตทรงรำพึงกับพระองค์เอง และทรงนึกอยากจะเห็นหน้าตาของหญิงสาวเจ้าของเสียงอันแสนอ่อนหวานนี้ ดังนั้นพระองค์จึงได้มีคำสั่งให้เหล่าทหารไปตามหาตัวหญิงสาว พวกเจ้าจงเข้าไปในป่าแล้วไปเสาะหาตัวหญิงสาวที่กำลังส่งเสียงร้องเพลงอันแสนไพเราะนี้ให้มาเข้าเฝ้าข้าโดยเร็ว พะยะค่ะ เมื่อได้รับคำสั่ง เหล่าทหารก็รีบแยกย้ายกันเข้าไปในป่าเพื่อค้นหาตัวหญิงสาว ไม่นานนัก พวกเขาเหล่านั้นก็พาหญิงสาวมาเข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัต นางเป็นหญิงสาวที่มีผิวพรรณผุดผ่องใบหน้างดงามยิ่งเกินกว่าหญิงสาวชาวป่าหรือหญิงสาวชาวบ้านคนใดที่พระเจ้าพรหมทัตจะเคยพบเห็นมาก่อน เมื่อได้สบตาของนางพระเจ้าพรหมทัตก็รู้สึกตกหลุมรักนางทันที นางเองก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน พระเจ้าพรหมทัตจึงได้บอกกับนางไปตามตรง ว่าพระองค์ทรงติดตาต้องใจนางและอยากผูกสมัครรักใคร่กับนาง นางจะยินดีหรือไม่ หญิงสาวชาวป่าเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ตอบตกลงเพราะนางเองก็รู้สึกรักพระองค์เช่นเดียวกัน หลังจากนั้น พระเจ้าพรหมทัตก็ได้สานสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงเก็บฟืนแสนงามคนนี้ พระองค์ใช้เวลาอยู่นานเป็นเวลาหลายวัน ก่อนจะดำริว่าต้องเสด็จกลับเข้าวังเพื่อว่าราชการเสียทีหลังจากที่พระองค์เสด็จออกมาจากวังนานพอสมควรแล้ว และก่อนที่พระเจ้าพรหมทัตจะเสด็จจากไป ก็ได้ส่งบอกกับหญิงเก็บฟืนว่าพระองค์จะเสด็จมาหานางอีก จากนั้นก็ทรงกลับเข้าวังไปพร้อมกับทหาร แต่ก็ยังทรงออกจากวังมาพบกับนางอยู่เสมอๆจนกระทั่งวันหนึ่งหญิงสาวก็ได้บอกกับพระเจ้าพรหมทัต
มหาบพิตร บัดนี้หม่อมฉันกำลังมีครรภ์เพคะ
พระเจ้าพรหมทัตได้ฟังก็นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอดแหวนออกมาแล้วยื่นให้กับนาง ข้าจะมอบแหวนวงนี้ไว้ให้กับเจ้า หากว่าลูกในท้องของเจ้าเป็นหญิง เจ้าก็จงนำแหวนวงนี้ไปขายแล้วใช้เลี้ยงชีพกันสองคนแม่ลูกเถิด แต่ถ้าหากลูกเป็นชาย เจ้าก็จงพาเขาเข้าไปพบข้าในวังพร้อมกับนำแหวนวงนี้ไปยืนยันด้วย ถึงเวลานั้นข้าจะเลี้ยงดูเขาเอง หญิงเก็บฟืนรับแหวนมาด้วยความรู้สึกเศร้าใจ เพราะรู้ดีว่าพระองค์คงไม่อยากจะรับนางเข้าวังไปด้วยไม่ว่าจะในฐานะใดก็ตาม นางจึงยอมรับชะตากรรมของตนเองแต่โดยดีเพราะรู้ดีว่าตนนั้นอยู่ในวรรณะที่ต่ำต้อย ต่างจากพระมหากษัตริย์วรรณะสูงส่งเช่นพระเจ้าพรหมทัต เมื่อมอบแหวนให้กับหญิงเก็บฟืนแล้ว พระเจ้าพรหมทัตก็เสด็จกลับเข้าวังและคล้ายจะลืมเลือนเรื่องของหญิงเก็บฟืนไปในที่สุด เมื่อการเวลาเคลื่อนผ่านไปครบ9 เดือน หญิงเก็บฟืนก็คลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายที่มีผิวพรรณงดงามผุดผ่องหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มสมกับที่มีสายเลือดสูงส่ง นางตั้งใจเลี้ยงดูเขาอย่างดี โดยไม่คิดจะพาเขาเข้าวังตามที่พระเจ้าพรหมทัตเคยสั่งเอาไว้ เวลาผ่านไปหลายปีจนกระทั่งลูกชายของนางเติบโตจนรู้ความ เด็กชายตัวน้อยก็ได้ถามถึงบิดาของตน
ท่านแม่ท่านแม่ ข้าอยากรู้เหลือเกินว่าพ่อของข้าคือใคร ทำไมข้าถึงไม่มีพ่อเหมือนคนอื่นๆเขา หรือว่าข้าไม่มีพ่อ
เมื่อได้ฟังคำถามของลูกหญิงเก็บฟืนก็รีบบอกทันที
มีสิ เจ้ามีพ่อเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้น พ่อของข้าไปไหนเสียเล่า เหตุใดเขาถึงไม่มาอยู่ดูแลเราสองคนแม่ลูกเลย ทำไมเขาถึงปล่อยให้เราต้องใช้ชีวิตอยู่กันอย่างลำบาก เพียงลำพังสองคนเยี่ยงนี้ นั่นเป็นเพราะพ่อของเจ้า เขาอยู่สูงกว่าเราสองคนมาก อยู่สูงกว่าเรามาก ถ้าอย่างนั้น แล้วเขามารู้จักแม่ และมีสัมพันธ์กับแม่จนมีข้าได้อย่างไรเล่า
ลูกชายยังคงรบเร้าเซ้าซี้สอบถามต่อไป หญิงเก็บฟืนสุดจะปิดบังลูกได้อีก สุดท้าย นางจึงเล่าความจริงทั้งหมดให้ลูกฟัง พร้อมทั้งหยิบแหวนจากที่ซ่อนมาให้ลูกชายดู เพื่อเป็นสิ่งยืนยันว่าเรื่องที่นางเล่ามาทั้งหมดนั้นคือเรื่องจริง เมื่อลูกชายได้รู้ความจริงถึงชาติกำเนิดของตน ก็ได้อ้อนวอนขอให้ผู้เป็นแม่พาเขาเข้าวังเพื่อไปพบกับพระเจ้าพรหมทัตผู้เป็นบิดา เพราะเชื่อว่าพระองค์จะต้องรับเขาเป็นลูกอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นคงไม่มอบแหวนวงนี้เอาไว้ให้ แม้จะพยายามหาเหตุผลมาหว่านล้อมไม่ให้ลูกเข้าวัง แต่สุดท้ายหญิงเก็บฟืนก็ทนสงสารลูกไม่ได้ เพราะเขาเอาแต่พร่ำพรรณนาว่าลูกควรจะได้พบกับคนเป็นพ่อ เขาจะได้ไม่เป็นคนกำพร้าพ่ออย่างที่ใครๆพากันล้อเลียน ดังนั้นสองคนแม่ลูกจึงได้พากันเดินทางไปยังกรุงพาราณสีเพื่อขอเข้าพบกับพระเจ้าพรหมทัต ฝ่ายพระเจ้าพรหมทัตเมื่อได้รับรายงานจากทหารว่ามีหญิงสาวชาวป่ามาขอพบพร้อมกับเด็กชายคนหนึ่ง โดยที่เด็กชายอ้างตนว่าเป็นโอรสของพระองค์ พระเจ้าพรหมทัตก็รีบให้ทหารนำตัวทั้งสองคนมาเข้าเฝ้าทันที จะบอกว่าเด็กชายคนนี้คือลูกของข้าอย่างนั้นหรือ พระเจ้าพรหมทัตตรัสถามหญิงเก็บฟืนที่ตอนนี้หน้าตาของนางเปลี่ยนไปมาก เพราะกาลเวลาที่เปลี่ยนไป และจากการที่นางตรากตรำทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูลูกชายเพียงคนเดียวของนาง
เพคะ เด็กน้อยคนนี้คือลูกชายของมหาบพิตร หม่อมฉันยังได้นำแหวนนี้มาเป็นเครื่องยืนยันด้วย ว่าหม่อมฉันไม่ได้พูดโกหก
จากนั้นนางก็ยื่นแหวนให้ทหารเพื่อให้ทหารนำไปมอบให้กับพระเจ้าพรหมทัตอีกที ทั้งนางยังได้กล่าวสำทับมาอีก
พระองค์เป็นผู้ประทานแหวนวงนี้ให้กับหม่อมฉันในวันที่หม่อมฉันทูลว่ากำลังตั้งครรภ์ วันนั้นพระองค์ทรงสั่งไว้ว่าหากได้ลูกเป็นหญิงก็จงเอาแหวนวงนี้ไปขายเสียจะได้มีเงินเลี้ยงชีพ แต่ถ้าเป็นชายก็ให้นำเขามาพบพระองค์พร้อมกับแหวน
แล้วเหตุใดเจ้าถึงได้ปล่อยเวลาให้ผ่านไปหลายปีถึงได้พึ่งพาเขามาพบข้าวันนี้ หรือว่าเจ้ามีแผนการอันใดกันแน่ พระเจ้าพรหมทัตยังไม่เชื่อใจ ว่านางคือหญิงคนที่พระองค์เคยผูกสมัครรักใคร่ด้วยเพราะใบหน้านางไม่เหลือเขาเดิมเลย ใบหน้าที่เคยสดสวยบัดนี้มีแต่ริ้วรอยเช่นคนที่ตรากตรำทำงานหนัก อีกทั้งไม่เข้าใจ ว่าทำไมนางถึงได้ทนลำบากเลี้ยงลูกตามลำพังมาหลายปีโดยไม่ยอมขายแหวนวงนี้เพื่อเลี้ยงชีพ แต่ยังสู้เก็บแหวนไว้ แล้วก็พาลูกชายมาหาพระองค์ในวันนี้
คราแรกหม่อมฉันคิดว่าจะเลี้ยงเขาด้วยตัวเองตามลำพังเพคะ เพราะรู้ดีว่าหม่อมฉันอยู่ในวรรณะต่ำสุด คงเป็นไปได้ยากที่จะได้มาอยู่ในวังนี้กับพระองค์ แต่ว่าลูกชายก็รบเร้าและสอบถามถึงผู้เป็นพ่อไม่หยุด อีกทั้งเขายังโดนนินทาว่าร้ายว่าเป็นลูกไม่มีพ่อ สุดท้ายหม่อมฉันทนสงสารลูกไม่ไหวถึงได้พามาเข้าเฝ้าพระองค์ในวันนี้
แม้นางจะอธิบายเช่นนั้นแต่พระเจ้าพรหมทัตก็ยังไม่เชื่อในสิ่งที่นางพูด อย่างไรเสีย ข้าก็ยังรู้สึกคลางแคลงสงสัยเจ้าอยู่ดี มันช่างไม่มีเหตุผลให้น่าเชื่อเลยสักนิด เมื่อหญิงเก็บฟืนได้ยินอย่างนั้น ก็มีความเสียใจและน้อยใจเป็นอย่างมาก นางสู้อุตส่าห์อดทนเลี้ยงลูกมาตามลำพังเนิ่นนาน โดยยอมลำบากไม่ขายแหวนทิ้ง เพราะเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งพระองค์อยากจะหวนคิดถึงนางกับลูกนางจะได้มีแหวนวงนี้ไว้ยืนยัน อีกใจหนึ่ง นางก็ไม่ได้คิดว่าจะพาลูกมาเข้าเฝ้าพระองค์ แต่สุดท้ายเมื่อตัดสินใจมาพบ กลับได้รู้ว่าพระเจ้าพรหมทัตไม่เคยสนใจจะจดจำนางและลูกและไม่เชื่อว่าเด็กชายคือลูกของพระองค์ ด้วยความน้อยใจ นางจึงตั้งสัตยาธิฐานต่อหน้าพระเจ้าพรหมทัต
หม่อมฉันสู้ยอมลำบากทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูเลือดเนื้อเชื้อไขของพระองค์ แต่พระองค์กลับไม่ยอมรับว่าเขาเป็นลูก เอาเถิดมหาบพิตรหม่อมฉันจะขอแสดงให้พระองค์ดูว่าเขาเป็นลูกของพระองค์หรือไม่ หม่อมฉันจะโยนเขาขึ้นไปบนฟ้า หากเขาไม่ใช่ลูกของพระองค์ ก็ขอให้เขาตกลงมาตายเสียเถิด แต่ถ้าหากเขาเป็นลูกของพระองค์ ก็ขอให้เขาลอยอยู่กลางอากาศไม่ตกลงมา
พอเอ่ยจบ นางก็จับที่ขาของลูกชายแล้วเหวี่ยงโยนขึ้นสูงโดยที่ไม่มีใครทัดทานได้ทัน และตอนนั้นเองความมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น ลูกชายน้อยของนางลอยตัวค้างอยู่กลางอากาศเช่นนั้นไม่ตกลงมาแต่อย่างใด ร่างของเด็กชายอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ สร้างความอัศจรรย์ให้กับพระเจ้าพรหมทัตและหมู่ข้าราชบริพารเป็นอย่างมาก ส่วนเด็กชายที่ได้ฟังมารดาเอ่ยกับผู้เป็นบิดามานาน ก็พอจะรู้ว่าตัวเขาไม่ได้รับการยอมรับจากผู้เป็นพ่อ จึงมองไปที่พระเจ้าพรหมทัตแล้วเอ่ยด้วยความน้อยใจ
ข้าเป็นลูกของพระองค์แท้ๆ แต่พระองค์กลับไม่ยินดีรับ ไม่อยากเลี้ยงดู แต่กับข้าทาสบริวารมากมายเหล่านั้น พระองค์กลับยินดีเลี้ยงดูพวกเขา ช่างน่าน้อยใจยิ่งนัก ทำไมพระองค์ถึงไม่ยินดีเลี้ยงดูข้าเล่า
เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดเป็นอันมาก พระองค์รีบดำเนินลงจากบัลลังก์แล้วมายกมือขึ้นเพื่อรอรับตัวของเด็กชาย ลูกพ่อ ลงมาเถอะนะ พ่อผิดไปแล้ว พ่อเชื่อแล้วว่าเจ้าคือลูกของพ่อ นับแต่บัดนี้ พ่อจะเลี้ยงดูเจ้าและแม่ของเจ้าให้ดีที่สุด ลงมาสู่อ้อมกอดของพ่อเถิดลูก จากนั้น ร่างของเด็กชายก็ค่อยๆเลื่อนลงมาสู่มือของพระเจ้าพรหมทัตผู้เป็นพระบิดา พระองค์ทรงอุ้มพาพระกุมารมาประทับนั่งบนตักของพระองค์บนบัลลังก์ทอง และพระเจ้าพรหมทัตก็ได้ประกาศประทานตำแหน่งพระราชโอรสให้กับกุมารน้อย อีกทั้งยังได้แต่งตั้งให้หญิงเก็บฟืนเป็นอัครมเหสีของพระองค์อีกด้วย พระองค์ได้บำรุงเลี้ยงดูพระโอรสและอัครมเหสีเป็นอย่างดี เพื่อชดเชยที่ทั้งสองต้องลำบากตรากตรำมานานปีโดยไม่ได้รับการเหลียวแล หลังจากนั้นอีกหลายปีต่อมาเมื่อพระเจ้าพรหมทัตสิ้นพระชน พระโอรสของพระองค์จึงได้ขึ้นครองราชย์ต่อ โดยทรงมีพระนามว่าพระเจ้ากัฏฐวานะราชา และในภพชาติต่อๆมา หญิงเก็บฟืนก็ได้เกิดมาเป็นพระนางสิริมหามายาพระมารดาของพระพุทธเจ้า ส่วนพระเจ้ากัฏฐวานะราชาก็ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง